วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงความปังของวง BLACKPINK นะครับ ซึ่งพวกเธอนะครับก็ได้สร้างสถิติใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผม นั่นก็คือนะครับ MV เพลง BOOMBAYAH นะครับของวง BLACKPINK นะครับได้มียอดเข้าชมนะครับทะลุถึง 1,200 ล้านครั้งนะครับบน YouTube เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในเวลานะครับประมาณ 10 โมงครึ่งนะครับของวันที่ 8 มิถุนายนนะครับตามเวลาเกาหลีนะครับ โดยใช้เวลาไปทั้งหมดนะครับ 4 ปี 9 เดือนกับ 30 วันกับอีก 14 ชั่วโมงนะครับ ตั้งแต่ปล่อยเพลงนี้ออกมานะครับเมื่อวันที่ 8 สิงหาคมนะครับ ปี 2016 นะครับผม เพลง BOOMBAYAH นะครับเป็นมิวสิกวิดีโอเพลงเดบิวต์ K-POP นะครับเพลงแรกนะครับที่มียอดเข้าชมถึง 1,200 ล้านวิวนะครับผม แล้วก็ MV เพลง BOOMBAYAH นะครับเป็นเพลงที่ 3 ของ BLACKPINK นะครับที่มียอดวิวถึง 1,200 ล้านวิวนะครับต่อจาก DDU-DU นะครับแล้วก็ Kill This Love นะครับโอ้โห เท่ากับปังมากเลยนะครับผม เพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับผม